ฮะ กินแอปเปิลทองชาร์จแล้วไม่ได้ มันไม่เพิ่มเลือดเลย อะไรวะ ไม่กินเข้าไปแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ตัวสองตัว โอ้โหหาพ่อมึงอะกูจะทับคิวไอ้ มึงอ่าน แม่งไง แม่งกูจะเสกแค่ตัวเดียวแต่แม่งดันไปเสกสองตัวแล้วเว้ยพยายามทับคิวมันก็ไม่ได้กูทับคิวเลย กูด้วยสักหนึ่งยกแล้วกันนะ